สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ห้าสิบแปด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปพารากอนฮอลล์ชั้นห้าศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ห้าสิบแปด Donation Hub สภากาชาดไทยร่วมกับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์แห่งการให้ไม่หยุดช็อปเพื่อนำรายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยสนับสนุนการดำเนินงานโครงการต่างๆของสภากาชาดไทย งานในปีนี้มีสถานทูตจากประเทศต่างๆร่วมออกร้านรวมห้าสิบหกประเทศกว่าสองร้อยสี่สิบหกบูธ แต่ละสถานทูตได้คัดสรรผลิตภัณฑ์พื้นเมืองและสินค้ายอดนิยมของแต่ละประเทศมาจัดแสดงและจำหน่ายในราคาพิเศษทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคเสื้อผ้าเครื่องประดับอาหารนานาชาติของตกแต่งบ้านรวมถึงสินค้าจากร้านโครงการส่วนพระองค์อาทิมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ร้านอุปนายิกามูลนิธิสมเด็จพระพันวัสสาอายิกาเจ้ามูลนิธิโครงการหลวงมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร้านภูฟ้าและมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นต้น สำหรับสินค้าที่ระลึกในปีนี้เป็นกระเป๋าสะพายและกระเป๋าล้อลากภาพวาดของมิสซิสอารีนาคาโรลีศิลปินชาวอิตาลีที่มีชื่อเสียงจัดทำเป็นชุด Limited Edition เฉพาะงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ห้าสิบแปด นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสลากงานออกร้านคณะภริยาทูตราคาใบละห้าสิบบาทผู้สนใจเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นวันแรก เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาคสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเขตลาดกระบัง พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก ปีนี้สภาสถาบันมีมติเป็นเอกฉันท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงสนพระราชหฤทัยด้านวิศวกรรมการบินและอากาศยานมาตั้งแต่เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ พระอัจฉริยภาพด้านการบินเป็นที่ประจักษ์ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านการบินเป็นพิเศษ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศคณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์และคณะอุตสาหกรรมอาหารรวม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด คนและพระราชทานเหรียญทองแก่บัณฑิตที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อตั้งใจเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาและได้รับปริญญาบัตรแล้วนั้น ย่อมมุ่งหวังที่จะนำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาไปใช้ในการพัฒนาตนเองพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองและย่อมมีความตั้งใจที่จะประกอบอาชีพการงานเพื่อสร้างสรรค์ความสำเร็จในชีวิต การจะทำให้สำเร็จได้ดังหวังนั้นต้องอาศัยปัจจัยหลายประการหลายอย่างประกอบกันอย่างที่หนึ่ง จิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่นและสุจริตเป็นธรรมอย่างที่สองความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานอันสร้างสมขึ้นด้วยการฝึกนำความรู้มาปรับใช้ในการทำงานและใฝ่ใจศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ อย่างที่สามควรมีจิตอาสาเต็มใจยินดีที่จะช่วยเหลือดูแลสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นและบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม อย่างที่สี่ความสามารถในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ให้เกิดประโยชน์และสอดคล้องกับสังคมปัจจุบัน ปัจจัยที่สี่ทั้งสี่อย่างนี้เมื่อประกอบกับความรู้ที่แต่ละคนมีอยู่จะเป็นพื้นฐานสำคัญยิ่งในการสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงทั้งแก่ตัวบัณฑิตเองแก่งานที่ทำแก่สังคมและประเทศชาติจึงขอให้ทุกคนตั้งใจพยายามเสริมสร้างปัจจัยดังกล่าวให้ถึงพร้อม
ที่ได้รับกิจแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของสถาบันเสมอ อย่างที่สามความ
เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ จากนั้นทรงเปิดอาคารหอพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ตั้งอยู่ภายในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นอาคารทรงไทยสองชั้นชั้นที่หนึ่งเป็นห้องเรียนและพื้นที่จัดกิจกรรมชั้นที่สองพื้นที่ฝั่งซ้ายเป็นห้องเฉลิมพระเกียรติจัดแสดงพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ศิลปศาสตร์รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศปรัชญาความรู้ในรัชสมัยรวมทั้งการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนก่อเกิดของธรรมยุติกานิกาย ตรงกลางของอาคารประดิษฐานพระนิรันตรายจำลองพระประจำสถาบันเป็นพระพุทธรูปสำคัญในรัชกาลที่สี่ขนาดหน้าตัก สี่สิบจุดหนึ่งเก้า นิ้วหล่อด้วยทองสำริด ส่วนพื้นที่ฝั่งขวาจัดแสดงประวัติของสถาบันด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและข้อมูลด้านนวัตกรรม นอกจากนี้ได้จัดสร้างลานนวัตกรรมดาราศาสตร์ปรับปรุงลานอุทยานพระจอมเกล้าเป็นแผนที่ฟ้าตามมาตรฐานของสมาคมดาราศาสตร์ไทยและแผนที่ฟ้าตามหลักสากลจำลองเหตุการณ์การเกิดสุริยุปราคาณว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด กลุ่มดาวสำคัญในช่วงเวลาดังกล่าวและแผนที่การเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรนวัตกรรมของสถาบันซึ่งจะจัดแสดงในงาน เค เอ็ม ไอ ที แอล Innovation Expo สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ หกถึงแปด มีนาคมนี้ แบ่งเป็นนวัตกรรม เจ็ด กลุ่ม อาทิ นวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์และชีวพันธุ์เพื่อเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ นวัตกรรมข้าวไร่สู่ชุมชน นวัตกรรมดอกธูปฤาษีดูดซับน้ำมันและกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ บ้านประหยัดพลังงานด้วยฝ้าจากต้นธูปฤาษี EduVerse แพลตฟอร์มนวัตกรรมการเรียนรู้ เอ อาร์ วี อาร์ สำหรับครูและนักเรียน และนวัตกรรมต้นแบบแบตเตอรี่กราฟีน ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์คมสันมาลีศรีอธิการบดีและคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถไฟฟ้าอะตอมเอสยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาญาณในศาสตร์แห่งการบินตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงวางรากฐานอันมั่นคงเพื่อการต่อยอดองค์ความรู้ด้านการบินและอากาศยาน ทรงเข้ารับการฝึกเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในหลักสูตรการบินรบชั้นสูงจนสั่งสมชั่วโมงบินเป็นจำนวนมาก และทรงเป็นหนึ่งในนักบินชั้นนำรุ่นแรกของกองทัพอากาศไทยที่มีชั่วโมงบินสูงสุดในเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า ด้วยพระปรีชาสามารถด้านการบินทั้งเครื่องบินพาณิชย์และเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของศาสตร์แห่งการบินเพื่อการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน จัดทำโครงการฝึกอบรมครูการบินเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์สู่นักบินรุ่นใหม่ และทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยพระปรีชาสามารถอันเป็นเลิศทางด้านการบิน พระองค์จึงทรงได้รับการถวายพระสมัญญาพระมหากษัตริย์นักบินและทรงเป็นต้นแบบแห่งความคิดริเริ่ม และทรงอุทิศพระองค์เพื่อความก้าวหน้าของวงการการบินไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นขวัญและกำลังใจของเยาวชนและบุคลากรในวงการการบินไทย ทรงเป็นต้นแบบแห่งความวิริยะอุตสาหะและความมุ่งมั่นในการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านการบิน และยกระดับมาตรฐานการบินของไทยให้ก้าวสู่ระดับสากล เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายสดุดีพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าในศาสตร์แห่งการบิน สภาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นการเฉลิมพระเกียรติในพระปรีชาสามารถ และเพื่อคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์และเกียรติยศแห่งปริญญาของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนำข้าราชการและเกษตรกรจังหวัดนครนายกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานสิทธิพรสายนาทีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุกลุ่มก่อความไม่สงบใช้อาวุธปืนลอบยิงเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยจรยุทธ์กองร้อยทหารพราน สี่หนึ่งศูนย์แปด ขณะรักษาความปลอดภัยการจัดกิจกรรมจิตอาสาณมัสยิดบางือยือแรหมู่ที่หนึ่งบ้านอูแบตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานสิทธิพรและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว